โรบล็อกจะถูกแฮกครั้งใหญ่ รวมไปถึงเคยทำนาย
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปตามหาต้นเสม็ดโบราณอายุกว่า100 ปีกันนะคะ เราอยู่กันที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับชาติที่สำคัญของประเทศไทยนะคะ เราจะล่องเรือท้องแบนไปกันค่ะ ระหว่างทางเราก็จะเจอทุ่งบัวหลวงนะคะ ล่องเรือไปไม่นานค่ะ ก็จะถึงป่าเสม็ดโบราณแล้วนะคะ
โดยในระหว่างที่
เพราะว่าเดี๋ยวจะเกี่ยว
โดยแก๊งของเขามีชื่อ
อ้าว เจอแล้วนะคะ อยู่ตรงทางเข้าป่านี้เอง ต้นเสม็ดต้นนี้นะคะ เป็นต้นเสม็ดขาวอยู่ได้ในทุกสภาพอากาศทั้งน้ำท่วมแล้ง และไฟไหม้ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะ ที่เขาอยู่มาได้นานขนาดนี้ ต่อไปนะคะ เรามาดูบรรยากาศป่าเสม็ดโบราณกันต่อนะคะ
45229 แต่ก็มีผู้เล่นบางคน
สวนพฤกษศาสตร์ระยองนี่นะคะ จะเปิดให้บริการทุกวันค่ะ 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้พาทุกคนมาร่องเรือชมป่าเสม็ดโบราณ ในพื้นที่ชุ่มน้ำระยองค่ะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาไปสัมผัสกับแพหญ้าหนังหมาจะเป็นยังไงนั้นนะคะ มาติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ